เอา วันนี้จะเยียะอันนี้เจ้า ผัดบ่าลิดไม้ใส่หน่อ แล้วก็หมูสับตวย อันนี้เฮาก็ซอยบางๆ เลยเจ้า เอาบางๆ เจ้า หลังจากตี้เฮาซอยบ่าลิดไม้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาเกลือใส่เจ้า แล้วก็เอามาแจ้น้ำเจ้า เพราะว่าบ่าลิดไม้นี่มันจะขมเจ้า เดี๋ยวเฮาแจ้ละไว้นี่สักกำ แล้วเฮาก็มากั้นเอาความขมมันออกเจ้า เดี๋ยวเฮาไปแกะหน่อแล้วก็ยักหน่อ และอันนี้ก็เป๋นหน่อตี้เฮาละแกะเรียบร้อยละ เฮาก็มาล้างน้ำก่อนเจ้า เฮาก็เอาหน่อมายักเจ้า แล้วเฮาก็ตัดเป๋นก้อมๆ เรียบร้อยแล้วก็เอามีดปาดเจ้า ปาดหัวปาดหาง อันนี้เฮาก็กั้นบ่าลิดไม้เจ้า ถ้าบ่อันนี้มันจะขมล้ำไป เดี๋ยวกั้นหื้อสักสองสามน้ำ สักสองน้ำเจ้า เดี๋ยวเฮาไปผัดละเจ้า เจ้า ส่วนเครื่องปรุงของเฮาก็จะมีนี่เจ้า มีกะปิ หอมขาว หอมขาวนี่เฮาต๋ำแล้วเจ้า อยู่ในครกนี่ หอมขาว แล้วก็มีน้ำป๋า ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยเจ้า แล้วหมู่นี้ก็จะมีนี่เจ้า หมูสับ เฮาใส่หมูสับ อันนี้บ่าลิดไม้ตี้เฮากั้นน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หน่อไม้เจ้า เจ้า เดี๋ยวเฮาไปผัดเลยเจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันเจ้า แล้วเฮาก็เอาหมูลงเจ้า จะเอากะปิมาในน้ำก่อนเจ้า ทำอันนี้มันจะข้นเจ้า เจ้า ใส่น้ำป๋าไปเจ้า ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยเจ้า เจ้า นี่เฮาก็ใส่บ่าลิดไม้ลงไปแล้วเจ้า เฮาจะใส่บ่าลิดไม้ก่อน เพราะว่าบ่าลิดไม้นี่มันสุกจ๊ากว่าหน่อ หน่อนี่มันสุกแล้วเจ้า บ่าลิดไม้นี่ยังบ่สุกเตื้อ เฮาก็เลยต้องผัดก่อน เจ้า จากนั้นเฮาก็ใส่น้ำกะปิลงไปเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่หน่อเจ้า สักกำก็สุกแล้วเจ้า เจ้า ผัดบ่าลิดไม้ใส่หน่อก็สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า แต่ถ้าใผมักเผ็ดนี่ก็เอาพริกเข้าใส่ตวยเลยก็ได้เจ้า แต่นี่เฮาจะหื้อละอ่อนกิ๋นตวยก็เลยบ่ใส่พริก เดี๋ยวเฮาจะเอามากับทีหลังเอาเจ้า โอเค เรียบร้อยเจ้า เจ้า เดี๋ยวเฮาตักไปใส่ถ้วยเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งเจ้า โอเค เรียบร้อยเจ้า